มาทางนี้มันจะตก เห็นไหมสวยหิมะตกลงมาปิวเป็นฝอยลงมาแล้ว
재밌겠다. 재밌겠 다.
มาตรงนี้ มีเสียงนกด้วยเสียงนกด้วย สวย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 นกนก
เออ ไปลูกเดินนู่นนู่น ไปนู่นนู่น เกือบเมื่อวานมาเด้อค่อยน่ะ ดีนะแม่ไม่มา เออ ดีแหละรอแม่มาจากนู่น ถ้าไม่รอนะ ค่อยมาแห้วเลยเด้อนี่ <laughs> มองนี่อุ้ยหนาห่อนเขาไว้แคมปิ้ง หนาห่อนแม่ หนาห่อนมาแคมปิ้งกันเฮ้า
ไม่ไปมันจะตก
ไม่ลูกลูก